สวัสดีครับวันนี้อยู่กับธงชัยฟาร์ม Channel นะครับจะพาพี่พาน้องมาเบิง ควายดอนควายงามนะครับควายใหญ่ สวัสดีครับพี่
ค่ะ
ครับผม แนะนำตัวฟาร์มของเรานะครับ มาชื่อฟาร์มหยังครับ
โชคบัณฑิตฟาร์มค่ะ
ครับตัว
ตั้งอยู่อำเภอเดชอุดมค่ะ จังหวัดอุบล
ครับผม จังหวัดอุบลเนาะ แนะนำตัวน้องเผือกนะครับว่ามันชื่อหยังเนี่ยครับ
ชื่อแก้วมังกรค่ะ
อันนี้แก้วมังกรนะครับ
เป็นลูกของอัน พ่อเทพลำปาวค่ะ
ลูกของพ่อเทียบลำปาว
แพรวาฟาร์ม
โอ้ย ใหญ่ใหญ่งามครับพี่น้องเอ้ย เป็นพ่อพันธุ์เลยสุดยอดครับนี่
ค่ะ
นะ
มันก็ได้แซมมาสามแซม
อ๋อได้แซมมาสามแซมเนาะได้แซมอยู่ไสเนี่ยครับนี่
ค่ะ ฟันน้ำนม นี่อยู่อันกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อกาฬสินธุ์เนาะ
ก็ห้วยแถลง
กับหอยแถลง
หนองบัวลำภู
ของบัวลำพู โอ้ ของบัวลำพู ยาวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพ่อพันธุ์นี่ จักปีครับอายุเพิ่น
2 ปีพอดีค่ะ
อ๋อ2 ปีพอดีเนาะ โอ้2 ปีก็ยาวใหญ่ครับ ตอนนี้เพิ่นผสมได้ยังครับ
ยังค่ะ
ตอนนี้ยังบ่ทันผสมเนาะครับเนาะ
ยังบ่ทันได้ผสมค่ะ
กำลัง2 ปีนะครับ
กำลังเป็นบ่าว
อ๋อ กำลังเป็นบ่าว หน้าตาเขาเพิ่นครับนี่ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ฟาร์มนี่ฟาร์มอยู่เดชอุดมเลยครับเด้อมาเบิ่งได้
มาเบิ่งได้ค่ะ
มาเบิ่งได้นะครับ เปิดเยี่ยมชมทุกมื้อบ่ครับฟาร์มเนี่ยโอ้เปิดเยี่ยมชมทุกมื้อนะครับเนาะท่านผู้ใด
ค่ะ เธอต้องโทรมานัด <laughs>
แต่ต้องโทรมานัดเพิ่นก่อนนะครับ
โทรมานัดก่อน
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขาได้ครับ
091ค่ะ
091
738
738
4395
4395โทรมาก่อนนะครับเด้อผู้ใดที่เดี๋ยวเขาว่าเบิ่งครับที่โชคบัณฑิตฟาร์มนะครับ มาเบิ่ง เจ้าเหียงมังกร
เจ้าแก้วมังกรค่ะ
จะแก้วมังกรนะครับ การันตีนะครับการันตี เลย นี่ครับถ้วยแชมป์ของเพิ่นนะครับ
หอยแซ่บค่ะ
ครับ ผมบ่ทันได้เตรียมไว้นะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้โทรมานานที่กันมาแบบ โอ้โหเลยเสื้อหา ว่าซั่นดิ ผมก็บ่รู้คือกัน
โอ้ย
โอ้
ซื้อเพิ่นอยู่ฝั่งนี้
คือมันครับ
เพิ่นอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวจัดอันนี้ไปก่อน
อ่ะ
โอ้อันนี้
หอยแซ่บกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้ แต่งตัวให้เด้อครับเจ้า ถ้วยแชมป์ อันนี้นะครับพาเบิ้งโอ้โห ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ถ้วยเผือกเพศผู้ สูงมาเกิน140นะครับ วัดนะครับ การันตีไข่แซมของเพิ่นครับ โอ้งามผางามเนี่ยนะครับตัวนี้ สมพระเดชแซมอีหลี ครับพอดีอยากมาเบิ่งมาส้มกะ นัดโทรเพิ่นมาก่อนครับ นี่ อันนี้ก่อน
ว่าสิใหญ่อยู่ค่ะ
ในโอ้2 ปีนะครับ คาดว่าจีเดินสนามอยู่บ่ครับนี่
ว่าสิเดินอยู่ค่ะ
เอาว่าเดินสีเบิร์
ก็น่าสิเป็นรุ่นใหญ่ขึ้น
นาสิเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นอีกรอบนึงนะครับ
ค่ะ
ครับผม ก่อนปิดคลิปมี อิหยังฝากพี่น้องครับบ่ครับ ฝากพี่น้องให้เชิญชวนเกษตรกรเฮามาหามาเลี้ยงกล้วยงามนะครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
มาเลี้ยงควายงามควายพัฒนาเขาก็
อ๋อครับผม
เพราะว่าพอดังๆมันก็ มีนะก็พัฒนาขึ้น
อืม ครับผม
อนุรักษ์ไว้ค่ะควาย
อนุรักษ์ไว้เนาะครับกล้วยงามกล้วยใหญ่
ค่ะ แม่น
ที่มันหายากนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเฮา ในกล้วยใหญ่กล้วยงามในหมู่ในบ้านเฮาครับในประเทศไทยของเฮา ครับ ผมต้องใจฟ้าแสดงครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมนะครับผมครับ